พี่เคยถามร้อยทั้งร้อยอยากอยู่บนดอยค่ะ การที่เราอยู่บ้านตัวเองกลับไปอยู่บ้านเช่า คิดเอาเองว่าอย่าอยู่ที่ไหนเราอยู่ที่ไหนแล้วมีความสุขที่สุด
ใช้คนกลุ่มหนึ่งจากคนภาคกลางคิดไม่เข้าใจคนทะเลไม่เข้าใจคนภูเขาพอออกกติกาขึ้นมาทำให้พวกนี้ที่มีชีวิตอยู่กับธรรมชาติของเราตามมีตามเกิดต้องสู้กับดินฟ้าอากาศนะครับต้องดูแลปลูกข้าวโน่นต้องสู้กับมดเอ่ยปลวกเอ่ยที่จะมากิน รัฐก็มาซ้ำเติมอีกกติกาก็มาซ้ำเติมอีกอันนี้ผมคิดว่าโจรที่คนอื่นมาทำให้
มี นาฬิกาแล้วก็พิกาจูแล้วก็ดาวตกค่ะแล้วก็กำไลข้อมือข้อเท้า วันนี้ได้หกร้อยค่ะได้ทิปด้วย <laughs> บางครั้งมีได้แค่ห้าสิบบาทก็มีนะคะ ทางเย็บผ้านี้แล้วก็กลางวันทำงานก่อสร้างกลางคืนหนูไปขายของ เหนื่อยค่ะถามว่าเหนื่อยไหมก็เหนื่อยมากเพราะตอนกลางคืนไปขายของเพราะว่าหนูทำงานไม่ได้ใช่ไหมคะกลางวัน ก็กลางวันก็มาเย็บแบบนี้แต่กลางคืนก็ไปขายของได้ แต่ตั้งแต่โรคโควิดนี้เข้ามาหนูก็ไม่ได้ไปเลย เพราะว่าลูกค้าไม่มีก็ไม่รู้ว่าจะไปขายใครไงคะในบาซ่าก็ไม่เปิด ที่ท่าแพก็จะเปิดเฉพาะวันอาทิตย์
โอ้ งาบุคจะหมายอุมาฮิแต่ตัวเรานี่ลาหูแต่ว่ามีบัตรมีประจำตัวบินบัตรประจำตัวก็มันมีคนไทยเนาะ เหมือนกัน ผมเป่าแคนแล้วก็ตีลำให้ดู ผมลงมาอยู่ที่ บ้านศูนย์วัฒนธรรม แล้วก็ผมทางแคนทุกวันนี้ทำแคนชาเขา แล้วก็เอาไปขายไหนใบซ่าตอนนั้นแคนอารับสี่สิบบาท ไปขายไหนใบซ่า แล้วตอนนี้ ไม่มีคนทานแล้ว
ค่าห้องตอนนั้นเขาให้อยู่แค่พันเดียวค่ะเพราะหนูจนมาก แต่ว่าพันเดียวหนูก็ไม่มีจ่าย ไม่มีสบาทเลยค่ะ หนูไม่มีบ้านค่ะ ไม่รู้ว่าจะกลับไปไหน
พี่เคยถามร้อยทั้งร้อยอย่าอยู่บนดอยค่ะ การที่เราอยู่บ้านตัวเองกลับไปอยู่บ้านเช่า คิดเอาเองว่าอย่าอยู่ที่ไหนเราอยู่ที่ไหนแล้วมีความสุขที่สุด เพราะว่าเขามีบ้านไม่ต้องเช่าใช่ไหมคะ มีไร่นาที่เขาไปปลูกผักไปปลูกพืชผักกินได้ ไม่ต้องซื้อ น้ำก็ไม่ต้องซื้อ เพราะว่าเราอยู่ต้นน้ำมีน้ำกินสะอาด คือแบ่งเบาภาระหลายอย่างอะค่ะ เราไม่ต้องมีเงินก็อยู่ได้
ใช้ส่วนกลางใช้คนกลุ่มหนึ่งจากคนภาคกลางคิด นะครับไม่เข้าใจคนทะเลไม่เข้าใจคนภูเขาพอออกกติกาขึ้นมา ไปกำกับควบคุม ทำให้พวกนี้ ที่มีชีวิตอยู่กับธรรมชาติของเราตามมีตามเกิด ต้องสู้กับดินฟ้าอากาศนะครับต้องดูแลปลูกข้าวโน่นต้องสู้กับมดเอ่ยปลวกเอ่ยแล้วก็โรคเอ่ยที่จะมากินเมล็ดพันธุ์ข้าวเราโรคเอ่ยที่จะมาทำให้เราไม่สบาย เราสู้หายาสมุนไพรอาศัยความรู้อยู่ของเราเองก็แทบจะสากคลอนแล้วก็เกิดแล้วก็แก่แล้วก็ตายเองแล้วเนี่ยรัฐก็มาซ้ำเติมอีกเนี่ยครับกฎกติกาก็มาซ้ำเติมอีกอันนี้ผมคิดว่าโจรที่คนอื่นมาทำให้